รถยังผ่อนไม่หมดเราสามารถเปลี่ยนสีได้หรือไม่ ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็จะมาเอาใจวัยรุ่นกันหน่อยไม่ว่าจะเป็นขามอเตอร์ไซค์หรือว่าขารถเก๋งรถกระบะอะไรต่างๆก็คือเกี่ยวกับการแจ้งเปลี่ยนสีรถนะครับเราหรือว่าถ้าเกิดบางคนสีรถไม่ถูกโฉลกเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนสีเนี่ยเราสามารถทำได้หรือไม่นะครับซึ่งถ้าเกิดรถเป็นชื่อเราเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเราจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสีขาวสีดำสีขาวอมดำสีเขียวหัวแดงสีเขียวหัวเป็ดอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถกระทำการได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเล่มรถเป็นชื่อเราแล้วนะครับแต่ปัญหามันก็คือแล้วถ้าเกิดรถยังติดชื่อไฟแนนซ์อยู่ล่ะเราสามารถดำเนินการเปลี่ยนสีไปแจ้งที่สำนักงานขนส่งได้หรือไม่ว่ารถเราเปลี่ยนสีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราต้องทำยังไงอ่าซึ่งขั้นตอนมันนะครับมันสามารถนะครับกระทำการได้นะครับแล้วเรานะครับต้องทำยังไงการแจ้งเปลี่ยนสีรถนะครับต้องรีบดำเนินการต่อนายทะเบียนนะครับภายในเจ็ดวันนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดภาษีในการต่อทะเบียนน่ะเหลือน้อยกว่าสามสิบวันเนี่ยเราก็ต้องต่อภาษีต่อทะเบียนเพิ่มในวันนั้นเลยด้วยนะครับสิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือหนึ่งสมุดคู่มือจดทะเบียนรถแล้วถ้าเกิดรถเรายังผ่อนอยู่เนี่ยเราไม่มีสมุดเล่มเล่มสมุดรถถูกต้องใช่ไหมครับเราสามารถใช้สำเนาในการเปลี่ยนก็ได้นะครับแล้วก็เมื่อเราผ่อนรถจนหมดเนี่ยเราได้เล่มตัวจริงมาเราค่อยเอาไปจดในเล่มตัวจริงก็ได้ว่ารถมีการเปลี่ยนสีมาอ่าสองนะครับบัตรประชาชนตัวจริงของเจ้าของรถนะครับหรือว่าหนังสือมอบอำนาจอะไรต่างๆในกรณีที่ว่าเจ้าของรถไม่สามารถมาเองได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดรถเป็นชื่อบริษัทชื่ออะไรต่างๆที่เช่าซื้อหรือว่าถ้าเกิดรถเป็นชื่อนิติบุคคลก็มีหนังสือรับรองนิติบุคคลอะไรต่างๆมาแล้วก็หลักฐานของการเปลี่ยนสีรถนะครับอันนี้สำคัญไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จรับเงินของทางอู่ว่าได้ทำการเปลี่ยนสีรถจากสีนั้นเป็นสีนี้ในราคา สามหมื่นหกพัน บาทอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆต้องเอามาเอามาสำคัญตรงไหนมันสำคัญตรงวันที่ครับผมสำคัญตรงวันที่ว่าเราทำสีรถเสร็จวันที่เท่าไหร่เพราะว่าจะมีกำหนดการไว้เหมือนที่ผมบอกไว้ตอนต้นก็คือเราต้องดำเนินการภายในกี่วันนะครับอ่าในกรณีที่รถติดไฟแนนซ์อยู่นะครับไม่ต้องขอหนังสือมอบอำนาจจากไฟแนนซ์ก็ได้นะครับเราสามารถดำเนินการได้เลยในที่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ครอบครองรถนะครับต้องนำรถเข้าตรวจสภาพที่ขนส่งด้วยนะครับไม่สามารถตรวจตามตรอภายนอกได้นะครับต้องขับรถมาที่ขนส่งเองและถ้าเกิดรถเราผิดกฎหมายอย่างอื่นเนี่ยเราก็ไม่สามารถตรวจสภาพได้ถูกต้องใช่ไหมถ้าเกิดรถเราล้อล้นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะตรวจผ่านอยู่แล้วเพื่อนๆก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจตรงนี้ไปให้ดีทำรถของเราให้ถูกต้องกันไปก่อนนะครับเอกสารในการดำเนินการต่างๆนะครับก็จะต้องเป็นแบบฟอร์มของทางขนส่งเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะพิมพ์มาเองได้นะครับอ่าแล้วก็จะมีค่าดำเนินการอีกไม่กี่สิบบาทนะครับย้ำว่าไม่กี่สิบบาทแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆฝากคนอื่นไปทำฝากตรอขับรถไปดำเนินการให้อย่างนี้มันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายถูกต้องใช่ไหมตรงนั้นมันก็ต้องว่ากันอีกทีนึงนะครับอ่าซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับวัยรุ่นหลายๆคนฟังมาถึงตรงนี้ก็ค่อยโล่งใจขึ้นมานิดนึงว่าเราก็สามารถปรับสีรถได้นี่ว่าซื้อ ดีแม็ก มา อยากจะกลับเป็นสีแดงแก้วอย่างนี้เราก็สามารถดำเนินการเองได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยไม่ต้องผ่านไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ เรานำสำเนาหน้าเล่มของเราไปดำเนินการได้เลย หวังว่าคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ แต่คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ บางคนรถขีดข่วนเป็นรอยอะไรต่างๆมา ก็อยากจะกลับสีรถทีเดียวเลยอ่าไม่ชอบและสีขาวเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นสีดำแทนอะไรต่างๆ ก็สามารถดำเนินการได้ ซึ่งขั้นตอนก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับซึ่งหวังว่าคลิปนี้ก็จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอยู่บ้างนะครับผมใครเคยดำเนินการแล้วประสบความสำเร็จเรื่องการเปลี่ยนสีโดยไม่ต้องแจ้งไฟแนนซ์เนี่ยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหน่อยว่ามันสามารถทำได้จริงๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดปุ่มกระดิ่งช่องทนายปวีณกันเอาไว้ด้วย และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ